ครับผมประคองรถมาค่อยๆมานะครับ จนมาถึงปั๊มปตท.ทางไปบ้านนะครับทางออกไปบ้าน จุดที่ผมนอนค้างคืน กางเต็นท์นอนอยู่ที่ปตท.นี่แหละครับ เหลืออีกประมาณ70กว่ากิโลครับถึงบ้าน โอ้โหพี่น้องเอ้ยลุ้นเนาะ นี่ปตท.ครับปตท.ผมต้องพักนะครับต้องพักไม่พักไม่รอด เพราะว่าสาเหตุ นั่นก็คือผมขับเร็วครับผมขับเร็วนะครับจริงๆแล้วผมขับแค่40-50นะครับแต่นี้ผมเหยียบเต็มที่เลย นะครับเพื่อจะตามเพื่อนให้ทันแต่ในที่สุด มันก็ไม่รอดจริงๆนะครับผมก็คิดอยู่ว่า มันจะไปไม่รอดถ้าผมเร่งรถขนาดนี้เพราะว่ารถผมมันเก่ามากนะครับ40-50 ปีแล้วรถรุ่นนี้ นะครับซึ่งเขาจอดมา10 กว่าปีแล้วผมก็เอามาก็ยังเป็นเครื่องที่เขา ติดรถมาอยู่เครื่องแรกเป็น8 สูบครับเครื่องนี้เป็น6 สูบแต่ผมก็มาทำใหม่ครับมาทำใหม่ สิ่งที่ผมเป็นห่วงมากตอนนี้เนี่ยนั่นก็คือ แม่ครูที่อยู่ที่บ้านนะครับถ้าผมกลับไม่ได้เนี่ย เขาคงอยู่คนเดียว เนาะเขาคงดูคลิปผมอยู่ ว่ารถ มันไปไม่รอดนะครับรถเสีย แล้วทีนี้นะครับเรื่องของเรื่องมันก็คือพวกผมไปไหนมาไหนพวกผมจะไปด้วยกันตลอดจะเกิดอะไรขึ้นมานะครับพวกเราก็อยู่ด้วยกัน ก็ให้กำลังใจกัน นะครับรถมันจะเสียจะอะไรอยู่ที่ไหนเราก็อยู่ด้วยกัน วันนี้เราไม่ได้มาด้วยกัน ผมก็เลยเป็นห่วง ยิ่งแกอยู่คนเดียวด้วยนะครับผมแต่ยังไงผมก็จะประคองรถไปให้ได้ไปให้ถึงก่อนมืดก่อนค่ำเนาะแกคงดูคลิปอยู่ บอกเลยแม่ครูไม่ต้องเป็นห่วงกลับถึงบ้านแน่นอน กลับถึงแน่นอนกลับถึงก่อนค่ำแน่นอน เนาะตอนนี้จอดอยู่ที่ที่เรานอนจอดนอน ที่ปตท.ที่เราจอดนอนนั่นแหละ ก็เหลืออีกประมาณ70กว่ากิโลนะครับถึงบ้าน ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วง กลับถึงแน่นอน เราต้องจอด พักนะครับไม่พักไม่ได้คือเครื่องร้อนแล้ว ลูกยางซึ่งมันเก่านะครับมันจะบวมขึ้นมามันก็จะไม่ทำงาน คาดที่หายไปเลยนะครับคาดจะหายไปเลยแต่ถ้าหากเราจอด ครับรอให้เครื่องเย็นหน่อยเราก็ขับได้อีกนะครับ ตอนนี้ตั้งแต่จุดที่ผมนะครับให้ช่างดูให้ พอจะขี่มาได้ผมเดินทางมาก็ประมาณ50กว่ากิโลนะครับผม ก็มาจอดอยู่ที่นี่อีก คือเหล่าเสือโก้กนะครับเหล่าเสือโก้กเป็นช่างโอ้ใจดีมากเลยนะครับเป็น FC ลุงพล ที่ดูแลให้แกบอกว่าถ้าหากเปลี่ยนนะครับ มันคงไม่เสียง่าย <coughs> ไม่มีอะไรด้วย เพราะรถผมเป็นรุ่นเก่านะครับผม แกจะทำให้พอประคองมาได้ บอกวิธีการ นะครับไม่ต้องขี่เร็ว ไม่ต้องเร่งเครื่องแรงนะครับ ผมก็ค่อยๆขี่มาครับ ในที่สุดผมก็มาถึงแล้วที่ทางออก ที่จะไปกันทะลักครับตอนนี้นี่ ก็ บางทีนะครับ FC บางท่านนะครับ ที่คอมเมนต์มาบอกว่าเป็นห่วงพ่อครูไม่ต้องรีบ นะครับ รีบไม่ได้หรอกครับ จะรีบยังไงก็รีบไม่ได้ ผมต้องค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป ขอบคุณนะครับ ทุก FC ทุกคนนะครับ ที่เป็นห่วงผม นะผม ไปรอดครับไปรอด เนาะ ที่เป็นห่วงมากๆก็เป็นห่วงแม่ครูอยู่ที่บ้านแหละครับผม เราไปไหนมาไหนไปด้วยกันตลอดนะครับ แต่ครั้งนี้เราไม่ได้มาด้วยกัน นี่ ผมพยายามจะประคองรถกลับให้ได้นะครับ ตอนนี้พัก ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเซเว่น โน่นเซเว่นอยู่ที่โน่นนะครับผม ไปซื้อน้ำเย็นๆนะครับ ซื้อวิตามินมากินหน่อย เหนื่อยครับไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเพราะวิ่งตาม รถนะครับ ที่สมัยใหม่ที่เขาวิ่งได้เร็ว ส่วนผมรถเก่าแล้วก็เวลา เหยียบคันเร่งออกนะครับ ก็แตกต่างกันนะครับ รถรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ช่วงที่วิ่งไปด้วยกันแจกของนะครับ มันก็หลงกันคนละทิศละทางก็มีนะครับ ตามกันไม่ทัน นะครับ แต่ก็ตามกันทัน นะครับ คลิปของผมช้ากว่าเพื่อน นะครับหนึ่งก็หลงจากเพื่อนนะครับ หลงเพื่อน แล้วก็โหลดช้านะครับ ผมต้องขอโทษ FC ด้วย เพราะว่าเข้าไปอยู่ที่นั่นมันเน็ตมันแย่งกัน พอผมออกมามันก็ค่อยๆโหลดได้นะครับ FC มันก็เร็วอยู่ แต่ถ้าไปสู้เขานะครับ สู้ไม่ไหว นะครับ เอายังไงผมจะค่อยๆพัฒนาไปนะครับ FC ตอนนี้ผมใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับเหลืออีก70กว่ากิโลนะครับผม เดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยวผมจะนะครับ ส่งข่าวนะครับส่งคลิปนะครับให้ FC ว่าผมถึงบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆเลย เนาะ วันนี้ผมก็จะไปซื้ออะไรมากินหน่อยนะครับ ผม นั่งอยู่ที่ ข้างในหน่อย เนาะโอเคนะครับผม หน่อยนะครับ อยู่หน้าเซเว่น ก็ได้นะครับ เครื่องดื่มเย็นๆหน่อย ครับ เราเดินทางเหนื่อย ถ้าผมกินตัวนี้มันก็จะดีขึ้นนะครับจะหายเหนื่อย โอ้โห ลุ้นนะครับลุ้น ว่ารถจะรอดไม่รอด ในที่สุดก็ประคองเข้ามาจนถึงตรงนี้จนได้นะครับผม ขอตอนนี้นะครับรถผม มันมีช่องว่างพอดี ก็ได้มาจอดครับ อยู่ในช่องว่างตรงนี้พอดีนี่เห็นไหมครับ ไปจอดร่มหน่อยไม่ตากแดดครับ ถ้าตากแดดมันเครื่องมันก็จะร้อนอันนี้มันจะเย็นเร็วนะครับผม พักคนพักรถนะครับ ไอศครีมครับช็อกโกแลต นี่ ช็อกโกแลตครับ เหนื่อยๆมาแล้วไปกินช็อกโกแลตครับ ก็รู้สึกดี จริงๆแล้วถ้าแม่ครูมาด้วยเนี่ยเขาจะบริการนะครับ ของที่เราชอบ ขนมปังไส้เผือก ไส้สังขยานะครับผม มาวันนี้ ต้องดูแลตัวเองครับ ก็คงพักอีกประมาณสัก20 นาที เครื่องมันเย็นสักหน่อยหนึ่ง ค่อยไปต่อ ผมยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์ FC นะครับ ตอนนี้ลุ้นอยู่กับรถ ลุ้นอยู่ว่ารถจะถึงบ้านไหม ต้องถึงบ้านนะครับ คงจะไปตอบไปพูดไปคุยกันอยู่ที่โน่น สำหรับผมแล้วนะครับ คือผมชอบรถเก่า เป็นเรื่องธรรมดาครับ ซื้อรถเก่าขี่รถเก่าก็ขี่ไปซ่อมไป ก็มีความสุขดีครับ ไปลุ้น รถที่เราขี่จะรอดไม่รอด <laughs> ผมชินแล้วครับกับรถที่เสีย ขี่ไปซ่อมไปนะครับผม เพราะรถผมแต่ละคันก็40-50 ปีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์ ไม่รู้ผมไปหลงเสน่ห์อะไรยังไง กับของพวกนี้นะครับ เห็นแล้วก็ชอบ เห็นแล้วก็อยากได้ครับผม กว่าจะขี่ได้แต่ละคันก็หมดเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าหากแม่บ้านนะครับ ไม่ให้ซื้อจบเลย เพราะเงินเขาอยู่กับเขา แต่แม่ครูนะครับเป็นคนใจดีมากเลย ไม่เคยขัดใจ นะครับ ผมอยากได้อะไร นะครับเขาก็ตามใจ แต่เราได้มาแล้วก็มาขี่ด้วยกันนี่ครับ โอเคนะ FC กินไอศกรีมเสร็จนะครับก็จะพักกันครู่แล้วก็จะเดินทางต่อนะครับผม ลุ้นว่ารถผมจะไปถึงไหนนะครับผม ไปถึงบ้านหรือเปล่า โอเคแล้วครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม